เขื่อนลำตะคองวิกฤตผู้ว่าโคราชเตรียมอพยพ 5 อำเภอ สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรามีเรื่องเตือนภัยออกมาจากเขื่อนลำตะคองซึ่งเป็นหนึ่งในเขื่อนกักเก็บน้ำที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดนครราชสีมาก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าเรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ เขื่อนลำตะคองวิกฤตน้ำล้นเกิน 101% แล้วผู้ว่าโคราชประกาศเตรียมอพยพคนในพื้นที่ 5 อำเภอที่อยู่ใกล้ลุ่มน้ำขณะที่เขื่อนลำพระเพลิงก็ยังไม่พ้นขีดอันตราย เมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2563 โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำพระเพลิงอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาได้รายงานสถานการณ์น้ำในเขื่อนลำพระเพลิงล่าสุดเช้านี้ว่ามีระดับน้ำมากถึง 169.13 ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นร้อยละ 109.11 ของความจุกักเก็บทั้งหมด 155 ล้านลูกบาศก์เมตรลดลงจากเมื่อวานวันที่ 18 ตุลาคม 4.375 ล้านลูกบาศก์เมตรมีน้ำไหลลงอ่างเมื่อวานนี้ 5.479 ล้านลูกบาศก์เมตรวันนี้ปิดประตูระบายน้ำแล้วเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบกับประชาชนใต้เขื่อนแต่ยังคงมีปริมาณน้ำล้นสปิลเวย์อยู่เฉลี่ย 6.6 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน ขณะเดียวกันสถานการณ์น้ำในเขื่อนลำตะคองอำเภอสีคิ้วขณะนี้ก็เริ่มเข้าขั้นวิกฤตโดยเช้านี้วันที่ 19 ตุลาคมมีปริมาณน้ำในเขื่อนมากถึง 319.330 ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นร้อยละ 101.54 ของความจุกักเก็บทั้งหมด 314 ล้านลูกบาศก์เมตรทำให้เมื่อช่วงเย็นวานนี้นายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาต้องออกหนังสือประกาศให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและอำเภอต่างๆที่อยู่ใต้เขื่อนคืออำเภอสีคิ้วอำเภอสูงเนินอำเภอขามทะเลสออำเภอเมืองและอำเภอเฉลิมพระเกียรติแจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ริมตลิ่งลำน้ำลำตะคองลำบริบูรณ์ลำเชิงไกรลำน้ำมูลและลุ่มต่ำริมสองฝั่งลำน้ำเตรียมความพร้อมอพยพกรณีเกิดสถานการณ์น้ำไหลหลากเข้าท่วมพร้อมกับติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดในช่วงนี้ ขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จากกรุงเทพธุรกิจนะครับ และนี่ก็เป็นประกาศเตือนล่าสุดออกมาจากเขื่อนลำตะคองที่เข้าขั้นวิกฤตในความจุของน้ำที่เกินความจุแล้ว ประชาชนที่อยู่ใต้เขื่อนต้องระมัดระวังและติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดในช่วงนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ